สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้เดินทางมาไกลเนาะครับผม โค้งสุดท้ายเนาะครับผม มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้ ปู่แว่นดำนะครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ถูกจนว่าปู่ให้เปลี่ยนชื่อพี่น้อง ถูกสี่งวดแล้วครับผมนะครับ ปู่เลยว่าให้เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อหนี <laughs> นะครับ ตั้งแต่ 46 มา 14 มา 97 งวดที่ผ่านมา มา 85 ตรงๆ นะครับ งวดที่ผ่านมา 85 ตรงๆ นะครับผม เอา <coughs> มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้นะครับเนาะ ดับขั้นเทพ 2 ปีนะครับ งวดที่ผ่านมากับ 85 ตรงๆ ท่านผู้ชมนะครับเนาะ สี่งวดแล้ว ปู่ว่าให้เปลี่ยนชื่อเด้อ เปลี่ยนชื่อหนีเป็นปู่แว่นดำนะครับ ฉายาเก่ากับปู่โนนสวรรค์แหละครับท่านผู้ชม <laughs> เอา ปู่ว่าให้ใส่ชื่อนี่นะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน มาฮอดมาถึงแล้วครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ ไกลมือเข้ามาแล้วนะปู่เนาะ ก็เลยมาให้
ตัวเก่า
ตัวเก่า
แม่น
ฝันดีบ่ปู่
ตั้งแต่นั้นมันบ่ฝัน คันบ่ฝันนี่คือแม่นแล้ว
เอานี่ท่านผู้ชม งวดเก่านะครับ ดับก็คือดับ ปีหน้าจะเข้าสู่ปีที่ 3 นะครับ ดับสนิทบนล่าง อันนี้งวดที่ผ่านมา 85 งวดก่อนกับ 97 ตรงๆ งวด 14 กับ 14 ตรงๆ เนาะปู่เนาะ
แม่น
แล้วก็งวด 46 เนาะปู่
46 ก็ตรงๆ
46 ก็ตรงๆ สี่งวดแล้วนะครับ ปู่ว่าให้เปลี่ยนฉายาปู่ใหม่นะครับ บ่าวเฒ่าแล้ว <laughs> เป็นปู่แว่นดำเลยพี่น้อง
ผู้ใดก็โทรมาคือเปลี่ยนแว่นดำ
<laughs>
โยมอยากเปลี่ยนให้สนุก
เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหนีนะครับผม เพราะว่าเขาดู
เดี๋ยวปู่จะอยู่ยาก ค่ะ
นะครับ เปลี่ยนชื่อนี่ท่านผู้ชมเป็นปู่แว่นดำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาให้ปู่ย้ำให้คือเก่า
ย้ำตัวเก่านั่นแหละ
ย้ำตัวเก่า
แม่น
บ่เปลี่ยนแม่นบ่ปู่
บ่เปลี่ยน
ครับ โอ้ แต่ว่า
เปลี่ยน
ปู่กะดับเลขดังอยู่เด้ครับงวดนี้ ตัวที่ปู่ดับนี่ดับอยู่ 2 ปีแล้ว
เออ
ครับผม ฝันกับบ่ฝัน
บ่
ฝันตั้งแต่พุ้นแล้ว
แต่พุ้นคือจบ
ฝันว่าได้หยังกับปู่
ฝันว่าได้จับกบ
ฝันว่าได้จับกบท่านผู้ชม
แม่น
งวดที่บ่าวเฒ่ามา รอบที่แล้วนะปู่เนาะ ปู่ก็เลยเน้นสามตัวให้เลย เอาท่านผู้ชมชุดที่ปู่ อันนี้ชุดเก่านะครับ อันนี้ชุดเก่า นี่ครับ ดับกระดับสนิทเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ชุดนะครับ ปู่แว่นดำนะครับท่านผู้ชม ดับเลขดังความได้ปู่เนี่ย 6116 9559
เนี่ยแต่สิมา
5225
เออ
นะครับท่านผู้ชม เลขดับปู่ 7887 5995 7007 6116 5225ตัวใดปู
มาตัวนี้ นี่เลยนี่
ตัวเดียวเลย
แต่ตัวนี้กับตัวนี้นี่ เอาใส่กันนี่
90ท่านผู้ชม
แม่น
ปูว่า90นำนะครับเอาตัดไว้ให้นำ
ตัดเอา
ตัดเอาบ่ปู
ตัดเอามันแค่4ตัวนึงบ่แม่น6 ตัว
ครับ ตัดก็จะมี50
5005
5005 9009
900 แค่นั้น
นะครับบ่เขียนลงให้บ่ปู เดี๋ยวเขียนลงให้ FC เพิ่นนำ
เขียนให้เพิ่นนำเลย
ครับผมเขียนลงให้เพิ่นนำครับ
สุด มันเลขมันบ่แม่นวันมือมัน
ครับ
มันอยู่วันเสาร์คือเก่า
ครับปู
ตามที่จริงที่ไปวันจันทร์นี่แม่นบ่
ครับ แต่ว่า4041นี่ดังครับปูตอนนี้เต็มแล้ว ครับผม
แต่ลอตเตอรี่ยังบ่มี
ครับ ผมนี่ ตัวนี้นะครับจัดหนักเลยปู
เออ
ชุดนี้950นี่ครับผม
เออ
จัดไปหนักเลย
มันมาตรงอีนึงไปอันนั่นน่ะอีหยังกว่า
ครับ
ไปอัน
เอาปูว่าตัด90ให้นำนะท่านผู้ชมเนาะ90เอาใส่ละปู
ใส่นี่นี่
ใส่นี่ก็ได้นะครับเนาะ ใส่นี่ก็ปู90อีกคู่หนึ่ง ท่านผู้ชม ครับ
ซึ่งมันบ่แม่นนั่น ถ้ามันออกอันนั้นกันไปแต่ซึ่งมันทรงถ่ายพร้อมนะ
ครับ เน้นบ่ปูให้เน้นหางนี่เน้นบ่
เน้นหางนี้เลยนี่
950 50
เออสลับกันเอา
ครับ แล้วก็90นะปู
แม่น
ท่านผู้ชม นี่ครับก็จะมีนะครับผม3ตัวมี950 941 741เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ซุ่มนี่ให้เน้นบน
อันนี้ให้เน้น
4กับ0ให้เน้นล่าง
4กับ0ให้เน้นล่าง
เออ
ครับผม ท่านผู้ชม ผู้ใดมักนี่ครับเลขดับดับสนิท อันนี้งวด เก่าท่านผู้ชม งวดเก่านะครับผม งวดเก่าปูเน้นอย่างนี้เลย บอกเลยวงกลมที่85นะครับ มา85ตรงๆดับกระดับสนิท ตั้งแต่มาหาปูโอ้จะ10จะหลายจะ10งวดแล้วครับผม ดับอยู่ทุกงวดนะครับสุด
ตั้งแต่ วันที่16กรกฎาคม
แม่นบ่ปู
แม่น
งวดแรกที่มาหาปูเนาะ
แม่น
ครับผม
แต่เลขติดบ่หลุดจักงวด
แต่เขามาติดต่อกันคือ4งวดแล้ว4งวดแล้วท่านผู้ชม นะครับฉายาใหม่ปูคือปู่แว่นดำเด้อพี่น้อง นะครับผม ปู่แว่นดำ
ก็จะไปเปลี่ยนซื้อแว่นดำหมด
นี่แหละครับจึงเท่ครับ ปูใส่แว่นใส่ตาใส่แว่นนะครับปู
บ่เห็นหุง
ไม่เห็นหุงครับ
แว่นกรองแสง
แว่นกรองแสง
กรองแสง
ปูจะใส่แว่นดำพี่น้องก็เรียกว่าปู่แว่นดำ เนาะครับผม ก็ยังย้ำให้เน้นตัวนี้นะปู
แม่น
950ท่านผู้ชมปูว่าเลยให้มีเพิ่มขึ้นมาคือว่า
90 90
90 ตัด 90ให้นำนะครับ
แม่น
ผู้ใดมักวิ่งวิ่ง4กับ1
เดี๋ยวปัจจุบันเอา คือมีแต่950 90ปัดบ่มีคือ
ครับท่านผู้ชม นะครับชุด2ตัวก็จะมี90 40 41 50 51นะครับกัน47 57แค่นั้นนะครับอันนี้ครับกันปูวา นะครับ51 41นี่1กับ7ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ปูก็เลยว่าให้กัน47 57ท่านผู้ชม เน้นๆคือ50กับ41นะครับเด่นรองคือ90ท่านผู้ชมตกร่องกับ40 51เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผม941 741นี่บ่ปันใดบ่ปู
มันก็อยู่ตัวนี้คือเก่าดิ
ครับ ท่านผู้ชมอันนี้ชุดวิ่งเลขติดนะครับ นี่เลขดับผู้ใดเลขดับปูนี่ดับอยู่ นะครับ5995 70 07 6116ให้เบาๆนะครับ52 25 33ครับ
อันบ่มั่นใจก็ เอาข้อไว้ทุนเจ้าของ แต่มันบ่มาจากเทียนั่นนะคำว่ามันดับมันก็ดับรถนะ
ผมว่าฝันปูเนี่ยฝันปูแม่นแล้วฝันว่าได้จับกบกบใหญ่บ่ปู
ห่วย มันเต็มกระโปงบักพร้าวคุณแล้ว
ครับ จับกบ ก็เลยตีเป็น
05
0
905
950
950
ครับ จับได้เต็มมือเลยบ่ปู
มันจำขึ้นมาจังซี่เนาะ <laughs> มืออยู่จังซี่เนาะ
ครับ
ได้เราไม่ออกยกมือขึ้น
ครับโอ้ เขาอีกถ้าเขางวดนี้งวดที่หาเนาะปูเนาะ
แม่น
ถ้าเข้างวดนี้งวดที่ห้าได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ
คิดว่ามันอยู่ในนี่ละเล็ก บ่เขียนไปใส่ดอก
ครับปู
ยิ่งงวด8หางบ่เขียนไปใส่
ครับ
ฝันแล้วก็แล้วเลย
ฟันแล้วก็แล้วเลยนะครับงวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชม นี่ครับโอ้งวดที่แล้วนี่ นี่ครับ งวดที่แล้วมี285ปูเน้นให้คักคือ85นะครับอันนี้งวดที่ผ่านมา เน้นให้คัก85จะมาบ่ปูงวดนี่50นี่เลขผมมักนี่เนี่ย
มันสุดท้ายแล้วเด้
ครับ
กันบ่มาสิบ่มาจักเที่ยเลย
สุดท้ายของปีแล้ว
แม่น
ครับท่านผู้ชม
ส่งท้ายแล้วเด้เพราะว่าจับอยู่ในกบอยู่ในกะลานี่กับมือ
ครับ
มือนี่มันก็อยู่ในอันนั้นแหละจก ขึ้นมาอันสิว่า70ไปบ่ได้บัดนี้
ครับ
มันกันไว้แล้ว
9559
ก็ไปบ่ได้
กะไปบ่ได้
เออมันมาแต่มา50
ถามมา ครับเก้าครับ
50 กับ90แค่นั้น
ครับ เป็น950กับ590เท่านั้น
แม่น
ครับผม
ไม่ว่า2หามันก็2หากระดับเลย
สองหากระดับ ครับปู อืม
มันดับรัดไว้หมดแล้วเด้ห้องสิแปลไปตัวไอ้แบบนี้
ครับ
จก เมื่อจกก็น้อยจกมันก็เจ็ด
ครับ
เจ็ดกระโปงผ้าก็เป็นศูนย์
ครับ
อันจะไปได้ก็ไป70 709หรือ097ไปจังซี่ไปได้
ครับไปได้709หรือ097เป็นสิเป็นว่าปู
แม่น
อืม
ก็เสียมา0770ไปบ่ได้
ครับผม อันนี้สูตรคำนวณปูให้ตั้งแต่ตองวดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับปูให้ตั้งแต่
บ่เปรียวเรียกผู้ใดมาออกดอก
เพราะว่ามาหาปูตั้งแต่วันที่
วันที่
18ที่จริงว่าจะมา17พอดีบ่าวเฒ่า17ไปขอนแก่น
แม่น
ก็เลยบอกปูว่าจะเข้ามาวันที่18เป็นสูตรของปูพี่น้องนะครับ มาต่องวดนะครับทางงวดนี้ เขาอีกก็จะมาต่องวดเลยเด้อท่านผู้ชม นะครับแต่ว่า950นี่พอดีปูฝันมาได้จับกบก็เลยตรงกับ50ที่ปูลงให้ นะครับปูเลยว่าจับกบมักคักมั่นใจคักมาปู
แม่น มันบ่แม่นสองตัวนี่ก็ มันอยู่ในสองตัวนี่แหละ
ครับปู
ถ้าจะไป95ไปบ่ได้
ครับ
มันก็มาได้แค่สองตัว05 09 009แค่นั้น
ครับ แต่ว่าปูดับเลขดังนะครับนี่61 5225นี่ครับผม
เนี่ยแต่สิดัง <laughs> เห็นว่าสันเบ้าต่อว่า
เนาะ งวดนั้นผมมักหาหาเด้
เออ
ปูก็จนว่าโอ๊ยบ่มา
มันบ่มากันดับคือดับไปเลย
บ่มา ดับไปเลย งวด93ดังๆเนาะปูกระดับ 93ท่านผู้ชม
แม่น มา05ก็ดับ05 มันก็บ่มา
ครับ ครับผม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับปู่แว่นดำนะพี่น้องเด้อนะครับฉายานะครับปู่แว่นดำ
แม่นปูน้ำสวรรค์ได้ที่
นะครับ วิ่ง4กับ1นะครับผมเลขติด0 1 4 5ปูจับให้3ตัวมี7 4 1 9 4 1และกะอันนี้ปูฝันปูได้จับใส่950พี่น้อง2ตัวนะครับเน้น50 90ปูตัดให้น้ำครับ4041 5051
4041เน้นล่าง
เน้นล่าง4041เน้นล่างท่านผู้ชม นะครับปูเน้นให้วงกลมให้คือ50กับ41เด่นร่องคือ90ครับนะครับเด่นรองคือ90นะครับตัวกันปูมี47
4757
4757ครับ4051กับเด่นร่องอยู่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับนี่ครับดับสนิท7887 5995 7007 6116 5225 33นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมปูเน้นย้ำคักขึ้นเม็ดเดียว950ตัดได้คือ5005กับ9009 9559ปูว่าติดดับท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณผู้ใดมักกะติดไว้เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผมกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม นะครับพอกันคลิปหน้าครับผมรวยๆเฮงๆใส่ปีใหม่ได้พี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ